ดวงหนึ่งใส่ไผ่ตายมีคนมาติดให้แล้วว่าบูทเจอขั้นข้าเจ้ามู้น่ข้าเจ้าเสียใจตายแด้นี่ไผ่มาตอนไหนกบู

เป็นลูกค้าเ่เงินซื้อดอกไม้ทรายโนดดี้หาวิเขาเปไ็นไรเองหัวทีมหัวอี๋ยวกูไปซื้อน้ำกระสสูอยอย่งบอสมีหรอก็มีอะเดี๋ยวกูมาแม<ะ>ว มีมันก็ได้เอาอย่างนี่ตู่พี่อยากมันต้องเอาอย่างให้กู่เพ่อจำเป็นว่ะคุณ้านี้มันเอาขนมให้พวกกูเรียกถามว่ะมันก็ได้อยู่วะผมก็ได้อ่ะนี่โอ้ยชิคกี้มัก,กยงังตื่นมาก บักเมฆพูดสวยกว่ากูมักรถนี้หมดนี่น,มน,น,มน,น,นะมันมีแต่บักเมฆแหละผู้ใจกูแล้วมึงดิ๋ยวผใจกูอยู่วะ สูงถึงเข้าแล้วละตัวไปกันเด้อออกโสดไงมาต้อง,องอมีอยากสูงไปลูก ออน,น,นอกว่านี้แล้วนั่นมีนี่คือบอกมันเลยว่ามึงหมักมันเออแม่นกูนนะบอกไปเลยเดี๋ยวก็มีหมาฆ่าไปเดกก่อนแหละบอว่า <c oughs> สูบสเปกาถ้ามันบริสุทคินกันกับปู่เสียมูลเลยได้เฮ้ย แค่ได้แอบหมักมันได้อยู่เคียงข้างแบบนี้ก็ดีละก็เ,นเนอใหง่ายเลยเข้าใจไหมเจ้า โ,โคตรอีอยู่นเลยจริงๆไหนอาหารบ้านกูแซ่ดดีวะ่ะมึงนี่เอแม่มาไปคลาอีกแล้วแม่มึงคมมลลอ,อยบุง้งงูเรือ่องอย่างซ้ำก็ไดยให้ก่อนเหมือนแม่กูสิบอยอย่างแล้วดีต่ซ้ำหนึ่งมัอืม เออมึงจีไดบอกที่กูเคยเล่าให้มึงฟังว่ามีคนคนหนึ่งมาเซิร์กูไว้ตอ,อนนี้น้อยอืมือจีได้พี่องคือมึงเหื่อนขหกูคียอนคนนั้นหน้ากูคือคนนั้นว่ะ กูอยู่กับมึงกูมู้สึกอบอุ่นคือตอนกูอยู่กับคนคนนั้นเลยกูเ,เ,เปิดแอร์มาให้เย็นอบอุ่นอีกอยู่นาะมึงนี้เปนตีนมึงนี่ <c oughs> เออเมือน,นเราเอาส่แขนให้กูดำได้ซูโมนี้กูยังเก็บไว้อยู่ อย่างเฮ้ยอย่าลังแก่คนนี้มันมีทางสู่แม่ไปเป็นอย่างบ่บ่ใส่แขนขาดเลยเอาข่าไปใส่บ่ วันแรกกันฮัดสู่คนในเดอร์บจ้บปฏิบเอากาลังเก่อีกบอกเอาไม่บอกว่าตีกันมันบ่ดีแล้วจะไปคนทีตีนี้มันดีชั่บอกไม่ดได้มีคนมาช่วยตลอดเลยอืมเข้าใจแล้ว นีงหายกันซะอีกเด้อนั่เป็นมือางานที่กูย้ายไปตั้งแควนกูก็ไม่ได้เห็นมึงอีกเลยโลกวมึงกลุ่มเหรอคนเดียว ที่ปกป้องกูงมาตลอดกะมันมือนีน่เนาะกูเป็นฮีโร่ของมึงไงมึงสัญญานำ้ำกูอย่างหนึ่งในบอกว่าซีโบไปหายเลี้ยงพคอีกกูอยากได้ฮีโร่บอได้อยากได้ตัวลายเมื่อไหร่ก่อคนอีกไง่รู้อืมบอ ฮัลโลแม่อ๋อโดยวานโด้โดยก่อนนี้ดูอืมบอพอแล้วกูสิกลับแล้วนี่อืมบาย Bye.